สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญจพร รหัสนักศึกษา 66161310 นักศึกษาในชั้นปีที่ 3 คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอการผูกเงื่อนเชือกทั้งหมด 5 เงื่อน เสนอโดยอาจารย์คะนอง ธรรมจันตา ในรายวิชาผู้กำกับลูกเสือสามัญขั้นความรู้เบื้องต้นค่ะ เงื่อนแรกที่เราจะทำกันก็คือเงื่อนพิรอดนะคะ ลักษณะของเงื่อนพิรอดจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงื่อนพิรอดพร้อมกันค่ะ ขั้นที่1นะคะ ให้เราจับปลายเชือกขึ้นมาสองข้างอย่างนี้ค่ะ จากนั้นให้ใช้ฝั่งขวา ทับฝั่งซ้าย แบบนี้นะคะ จากนั้นให้ลอดลงไปค่ะ แล้วก็กลับขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ฝั่งซ้ายนะคะ อย่างนี้ค่ะ ทับฝั่งขวาค่ะ อย่างนี้นะคะ เราสามารถใช้นิ้วกลางเนี่ยดุนไว้แบบนี้ได้นะคะ จากนั้นให้ลอดลงไปในช่องตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงเชือกนะคะ เราจะเห็นว่าปลายเชือกทั้งสองข้างเนี่ยหันออกไปตรงข้ามกันนะคะ อย่างนี้ค่ะ จุดสังเกตของเงื่อนพิรอดนะคะ เราจะสามารถดึงแบบนี้ได้ค่ะ ประโยชน์ของเงื่อนพิรอดนะคะ ใช้ต่อปลายเชือกที่มีขนาดเท่ากัน เหนียวเท่ากัน ใช้ผูกปลายเชือกเส้นเดียวกัน เพื่อห่อวัตถุหรือสิ่งของ ใช้ในการปฐมพยาบาลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ เช่น ผูกชายผ้าพันแผล ผูกชายผ้า และใช้ผูกเชือกรองเท้า ผูกโบได้ค่ะ ต่อไปเงื่อนที่2คือเงื่อนขัดสมาธินะคะ ลักษณะของเงื่อนขัดสมาธิเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงื่อนขัดสมาธิพร้อมกันค่ะ ให้เราเนี่ยถือปลายเชือกฝั่งซ้ายขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยก็ดึงอย่างนี้นะคะ ให้มีในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นจับตรงกลางค่ะ แล้วให้เราจับเชือกฝั่งขวาขึ้นมานะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ลอดนะคะ จากข้างล่างเนี่ยขึ้นด้านบนอย่างนี้ค่ะ ให้เอานิ้วชี้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นพาดค่ะ พาดด้านหลังนิ้วชี้อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ จากนั้นนะคะ ให้เราเนี่ยจับปลายเชือกนะคะ ที่เราพาดไว้เนี่ยสอดกลับเข้าไปตรงรูตรงนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็ดึงค่ะ ดึงปลายเชือกนะคะ ดึงปลายเชือกอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เงื่อนขัดสมาธิแบบนี้นะคะ จุดสังเกตเนี่ยเราจะเห็นว่า ปลายเชือกทั้งสองข้างเนี่ยจะอยู่ฝั่งด้านบนเหมือนกันนะคะ ประโยชน์ของเงื่อนขัดสมาธินะคะ เราใช้ในการผูกมัดเชือกที่มีขนาดต่างกัน มีความแข็งและอ่อนให้ผูกเข้ากัน หรือว่าใช้ในการผูกสิ่งของที่มีหูหรือเป็นงอนะคะ อยู่แล้วนะคะ เช่นธงชาติ แล้วก็ใช้ในการผูกมัดเส้นด้ายนะคะ หรือเส้นไหมทอผ้าค่ะ ต่อไปเงื่อนที่3นะคะ คือเงื่อนปมตาไก่ค่ะ ลักษณะของเงื่อนปมตาไก่จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ วิธีทำเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ เงื่อนปมตาไก่เนี่ยเราก็จะถือปลายเชือกขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จับให้ปลายเชือกเนี่ยอยู่ด้านบนนะคะ จากนั้นให้เราเนี่ยพันเข้าหาตัวเองนะคะ 2 รอบค่ะ 1 2 อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ 2 จากนั้นให้เราเนี่ยลอดเข้าไปนะคะ ฝั่งตัวเองนะคะ ลอดเข้าไปในห่วงตรงนี้ค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ดึงนะคะ ดึงปลายเชือก ดึงดันดันดันให้มันกลายเป็นในลักษณะนี้ค่ะ แล้วเราก็จะได้เงื่อนปมตาไก่นะคะ เงื่อนปมตาไก่ประโยชน์ของเงื่อนปมตาไก่คือ ใช้ผูกปลายเชือกให้เป็นปม ใช้ผูกกันหัวเชือกแตก ใช้ผูกร้อยหูเต็นท์ แล้วก็ใช้ผูกทำปมทำบันไดเชือกค่ะ ต่อไปเงื่อนที่4นะคะ เงื่อนประมงค่ะ ลักษณะของเงื่อนประมงจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เงื่อนประมงเนี่ยเราจะสามารถดึงแบบนี้นะคะ ดึงออกแล้วก็ดึงเข้าอย่างนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะคะ วิธีการทำเงื่อนประมงเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ ให้เราเนี่ยจับปลายเชือกทั้งสองข้างมาทำให้ขนานกันแบบนี้นะคะ แล้วปลายเชือกนะคะ ฝั่งขวาเนี่ย ฝั่งขวาตรงนี้นะคะ ปลายเชือกจะอยู่ด้านบนค่ะ และฝั่งซ้ายปลายเชือกจะอยู่ด้านล่างอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำฝั่งนี้ก่อนนะคะ ให้เอาปลายเชือกนะคะ ที่อยู่ด้านบนเนี่ยพาดลงไปด้านล่างนะคะ จากนั้น ก็กลับขึ้นมานะคะ จะเห็นว่าปลายเชือกจะชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วเราเนี่ย ก็ใช้ปลายเชือกนะคะ ลอดจากด้านหลังขึ้นมาตรง นี้นะคะ แล้วก็ลอดห่วงขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ ลักษณะอย่างนี้ จากนั้นเรามาทำฝั่งซ้ายนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ เรามาใช้ เห็นนะคะ มันจะมีปลายเชือกด้านล่างฝั่งนี้นะคะ เราจะ พาดนะคะ พาดลงมาค่ะ ก็จะเห็นว่ามันจะลงมาเป็นลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยพาด ขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ จากนั้นดึงค่ะ แล้วเราก็จะได้ เงื่อนประมงในลักษณะนี้นะคะ เราจะสามารถดึงได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกแบบนี้ได้ค่ะ ประโยชน์ของเงื่อนประมงนะคะ เราใช้ต่อเชือก2เส้นที่มีขนาดเท่ากัน ใช้ต่อเชือกเส้นด้ายเล็กๆนะคะ ด้ายเบ็ดหรือ ด้ายเส้นเอ็นนะคะ ใช้ผูกคอขวดสำหรับถือหิ้วนะคะ เป็นขวดที่มีขอบขวดหรือใช้ต่อเชือกที่มีขนาดใหญ่ที่ใช้ลากจูงนะคะ แล้วก็ใช้ต่อสายลากต่อสายไฟฟ้าค่ะ ค่ะ เงื่อนสุดท้ายนะคะก็คือเงื่อนตะกรุดเบ็ดค่ะ เงื่อนตะกรุดเบ็ดจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงื่อนตะกรุดเบ็ดกันเลยค่ะ ให้เราจับแบบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วฝั่งซ้ายมือเราจะทำเป็นห่วง อย่างนี้นะคะ หันมาด้านหน้านะคะ จากนั้นฝั่งขวามือเราก็จะไปด้านหลังนะคะ ให้เป็นห่วงในลักษณะอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ จากนั้นให้เราใช้ห่วงเนี่ยฝั่งขวานะคะ ซ้อนทับห่วงฝั่งซ้ายอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ สอดดินสอหรืออะไรก็ได้หรือไม้นะคะ ถ้าในความเป็นจริงจะเป็นสาวไม้อะไรอย่างนี้นะคะ จากนั้นให้เราเนี่ย ดึงนะคะ ดึงค่ะ ให้แน่นๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะได้เงื่อนตะกรุดเบ็ดในลักษณะอย่างนี้นะคะ ประโยชน์ของเงื่อนตะกรุดเบ็ดนะคะ เราใช้ในการผูกเสาหรือหลักเพื่อล่ามสัตว์หรือแพใช้ในการ ผูก บันไดเชือกหรือบันไดลิงนะคะ หรือว่าใช้ในการผูกแน่น เช่นการผูกประกบหรือผูกกากบาทค่ะ